ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หญิงญี่ปุ่นนะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น และสิ่งดีๆที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ พอดแคสต์นี้นะคะ เราจะมาฝึกพูดประโยคภาษาญี่ปุ่น ง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำมาหลายประโยคนะคะ มาดูกัน คือมีประมาณ 10 ประโยคนะคะ มาฝึกกันเลย 今日は定休日ですวันนี้เป็นวันหยุดประจำ 定休日ก็คือเป็นวันที่หยุดเป็นประจำทุกสัปดาห์สมมติร้านเสริมสวยอ่ะไม่ต้องสมมติแหละร้านเสริมสวยในญี่ปุ่นนะคะจะหยุดทุกวันจันทร์แล้วก็อังคาร ซึ่งก็จะมีบางร้านที่เขาแบบจะหยุดสลับกันเนาะสัปดาห์ที่1กับสัปดาห์ที่3คือวันอังคารไม่หยุดเนี่ยคือเปิดทำการอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนภาพรวมแล้วเนี่ยคือหยุดทุกจันทร์อังคารนะคะ อันนี้แต่ละพื้นที่ก็จะต้องตรวจสอบกันอีกทีนะคะ แต่สำหรับร้านประจำที่คุณไปคุณก็ต้องตรวจสอบเนาะ เพราะบางร้านเขาก็ไม่ได้ปิดทุกวันอังคาร บางทีแบบสัปดาห์ที่1กับ3มีเปิดทำการบางที่นะคะ ให้ถัดมาค่ะあまり冷たいものを食べないですかประโยคนี้เป็นประโยคที่คุณหมอฟานเขาถามเซนเซเนาะ เมื่อวานไปหาหมอฟานไงตรวจสุขภาพประจำทุกๆครึ่งปีนะคะ ปีละ2ครั้งเนี่ย หมอเขาก็จะถามว่าเราแบบรู้สึกเสียวฟัน หมอบอกไม่ค่อยกินนะ เราก็บอกว่าไม่ค่อยกินนะ ของเย็น อย่างพวกไอติมเงี้ยไม่ค่อยชอบ หรือน้ำเย็นเงี้ยก็ไม่ชอบดื่มเนาะ ให้ถัดมาเราก็จะตอบว่าあまり冷たいものを食べないですแต่ถ้าผู้พูดหรือผู้ฟังประโยคเมื่อกี้เราได้ถามเขาได้มีผู้คู่สนทนาเนาะเขาถามเราใช่ไหมคะว่าคุณไม่ค่อยกินของเย็นงั้นเหรอ เราก็จะตอบแค่あんまり食べないですแค่นี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบทวนทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ ถัดมา残り100円はまた今度返すねเงินที่เหลืออีก100เยนไว้จะคืนคราวหน้านะคะอีก100เยนนะคะ <laughs> ลืมเขียนคำว่าเยนลงไปให้เงินที่เหลืออีก100เยนไว้จะคืนคราวหน้าใครกี่เยนกี่เยนก็คือลองพูดดูนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวเลขนะคะ別に気にしなくてもいいですไม่ต้องใส่ใจอะไรเป็นพิเศษก็ได้นะคะ急がないのでいつでも大丈夫ですよเนื่องจากว่าไม่ได้รีบอะไรเมื่อไรก็ได้นะคะ ความหมายเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามคำกริยาที่ผู้พูดกับผู้ฟังได้สนทนาพูดคุยกันนะคะ แต่นี้ในบริบทเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องการคืนเงินใช่ไหม คนนี้คู่สนทนาคนที่ถูกยืมเงิน เขาก็ตอบไป ตอบคู่สนทนาไปว่าไม่ได้รีบอะไรหรอกนะ เมื่อไหร่ก็ได้นะ อย่างเงี้ย คือสามารถใช้ได้ในสถานการณ์อื่นด้วยนะคะ ตรงนี้ เป็นการแบบว่าไม่ได้รีบนะ เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้นี้ ความหมายมันก็จะเป็นสิ่งที่ผู้พูดและผู้ฟังจะเข้าใจตรงกันเนาะว่ามันคือเขาหมายถึงอะไรกันนะคะ変な匂い気がしますねรู้สึกเหมือนว่ามีกลิ่นแปลกๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นนัยยะแฝงนะคะ ความหมายอีกนัยยะหนึ่งก็คือหมายถึงมีพิรุธมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นตุๆมา暑すぎて食欲ないหรือ暑すぎて食欲がありませんถ้าเกิดพูดแบบเต็มยศเนาะ อากาศร้อนมากจนเกินไปเลยไม่อยากอาหาร何も考えないでやってみてลองทำแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยดูสิครับ ไม่ต้องคิดอะไรอะลองทำดูสิอย่างเงี้ยเป็นการบอกเนาะ นี้ใช้ในภาษาพูดนะคะ ประโยคที่ทำให้หญิงเซเซหยิบยกมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นประโยคที่ใช้ในภาษาพูด ฉะนั้นเราก็จะต้องระมัดระวังว่าคู่สนทนาของเราคือคนที่สนิทไหม ก็คือเป็นคนในครอบครัว เป็นลูกเราไหม เป็นสามีเราใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นคนนอกนะคะ เป็นเพื่อนที่ไม่สนิทมาก เราใช้พูดภาษาพูดไปเลยเนี่ย บางทีอาจจะแบบรู้สึก อ้าว ข้ามหัวข้ามหาง ฉันไม่ได้สนิทกับเธอ แต่เธอทำไมมาตีซีอะไรประมาณนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะใช้ภาษาพูดกับใครเราได้เมื่อไหร่ คุณจะมีเซนส์ของคุณเองเนาะ ตรงนี้ อย่างเช่น คนในบริษัทเนี้ย ถ้าเกิดถึงแม้เขาจะอายุมากกว่า แต่พอหลังเลิกงานก็เหมือนเป็นในเพื่อนในเลเวลเดียวกัน คือเป็นเพื่อนกัน อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบพูดภาษาพูดกับเรา เราก็ค่อยตอบภาษาพูด แต่ถ้าเกิดเขาพูดแบบใช้รูป must form เราก็ตอบกลับไปแบบ must form เท่านั้นเองนะคะ ให้ยังไงลองฝึกพูดดูนะคะ ประโยคแบบ อาจจะดูเหมือนยาวใช่ไหมคะ แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราไม่ได้พูดประโยคสั้นๆอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้เราใช้ทั้งประโยคที่แบบสั้นๆ แล้วก็ประโยคยาวๆ ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหน ยังไงก็เขียนมาในคอมเมนต์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ